สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนอาร์ต บ่าวสาว คู่บ่าวสาวสิแต่งงานแล้ว เพื่อนอาร์ตเป็นเพื่อนสมัยเรียน สมัยเรียนนะครับ มื้อนี้สิมาทำคลิปอวยพรงานแต่งงานหมู่ สิจัดวันที่ 9 วันเสาร์นี้ เสาร์นี้ แต่ว่าเพื่อนผู้นี้บ่ได้ลงไปขอนแก่นเด้อครับเด้อ ก็เลยสิเฮ็ดคลิปอวยพรงานแต่งนะครับ อวยพรงานแต่งให้เพื่อน เพื่อนสมัยเรียน เพิ่นก็ดีดีดอก ซอยเหลือเพื่อนตลอด ขอให้มีความสุข ความสุขในวัน ความสุขทุกๆวันนะครับผม มีความสุข คู่บ่าวสาวให้มีความสุขมากๆ ให้มีหลานน้อยๆ เร็วๆ ให้ปู่ให้ย่าได้ชื่นใจนะครับ กะทางพี่อีฟ พีระดาก็บ่พลาดในการที่ร้องเพลงอวยพรงานแต่งให้เพื่อนอาร์ตนะครับ เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเด้อ เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปนี้ลงให้ ไฟก็บ่มีดอกพี่น้อง ไฟก็ตาย <laughs> ควันก็ โอ้ย นะ พี่น้องเหลืองไปเบิด จะร้องเพลงอวยพรวันเกิด บ่แม่นวันเกิดเด้อพี่น้อง งานแต่งเพิ่น ก็เฮ็ดคลิป เฮ็ดหน้าตรงเด้อพี่น้อง เฮ็ดหน้าตรง บ่ได้เฮ็ดคลิปลายนอนเด้อ เฮ็ดลายตรงนะพี่น้อง ขอเพลงขอให้โชคดีของโน้ตมหัศจรรย์นะพี่น้อง กับงานแต่งงานให้เพื่อนอาร์ตและเจ้าสาวนะครับ เบิ่งเพื่อนก็หามุมในการจัดกล้อง ไฟบ่มี ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุข ให้เจอแต่เรื่องสนุก ร่ำรวยทุกวัน ร่ำรวยทุกคนวันนี้นะครับ ขอให้มีความสุข อีกเพลงหนึ่ง เพลงนี้ก็เหมาะกับงานบุญเนาะ เพลงอันแต่งงานบ่ซั่นนี่ เพลงแต่งงานเนาะพี่น้อง เพลงเมื่อกี้ก็สิออกงานบุญไปหน่อยนะพี่น้อง <laughs> หาเพลง หามุมที่มันบ่มีเงาพี่น้อง ไม่มีเงา ฟังอีสานได้เด้อ ฟังอีสานได้เนาะ ขอมอบเพลงนี้ให้คู่บ่าวสาวเด้อจ้า เพลงตรงกับใจของตู่นพพรเนาะ ก็บ่ได้ร้องจบเด้อเพื่อน ก็ร้องเป็นท่อนฮุกก็แล้วกัน ขอร้องให้คู่บ่าวสาว อยากจูบเธอทุกคืน เห็นเธอตอนตื่นนอนทุกวันจากนี้จนนิรันดร์ แก่ไปด้วยกันได้ไหมเธอ ขอให้เป็นเพลงงานแต่งงานจากเพื่อนเด้อพี่น้อง จากเพื่อนเด้อ ก็บ่ได้ร้องเพลงม่วนดอก แต่อยากเฮ็ดคลิปให้เพื่อนนะ หมู่เจ้าบ่าวเด้อจ้ะ หมู่เจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าสาว อย่าได้ว่านั่นเนาะ <laughs> เพื่อนเจ้าบ่าวเด้อจ้ะ ขอให้มีความสุขกันหลายๆ งานแต่งก็หมู่บ่ได้ลงไปดอกเด้อจ้ะ ขอให้มีความสุขหลายๆ เอา ส่ำนี้แหละ นะเพื่อนนะ เฮาก็รู้กัน ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขเด้อ